สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เราจะมาทำโครงงานเรื่องไอ้ของวิชาสังคมนะครับเชิญครับ
เชิญครับผม
北风吹过脸庞，带来一丝凉爽，心情也变得舒畅。Chill 就是这样。Chill out, relax，享受着美好的时光，让烦恼都飞走。Chill out, relax。阳光洒在身上，温暖又明亮，感觉自己像在飞翔。Chill 就是这样，Chill 就是这样。Chill out, relax，享受着美好的时光，让烦恼都飞走。Chill out, relax。生活中有太多的压力，让我们忘记了如何放松。但是只要我们停下脚步，就能感受到 chill 的力量。
นี่ครับสมสมัยในสากลโลกนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระรำไพพรรณีนะครับ แต่งพระองค์อย่างสตรีชาวยุโรปโดยทรงเลือกได้อย่างเหมาะสมนะครับ บางคนเคยเถียงว่าแม่รักท่านมีเงินมากจะซื้ออะไรก็ได้ แต่ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยครับ ถ้ามีความสามารถในการเลือกแล้วแต่งกายเซอะอยู่ดี ข้าพเจ้าขอยืนยันว่ายังไม่เคยเห็นผู้หญิงไทยที่เมืองนอกที่งามเท่าหรือแต่งกายเก๋และสวยเท่าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับ นี่ครับนี่คือชุดนะครับ
และการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทยนะครับ เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตามที่เราเคยได้เรียนกันมาครับ คณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ระบอบประชาธิปไตยครับ พร้อมทั้งกราบทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ครั้นวันที่ สิบ มีนาคม ธันวาคม พระองค์ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกแก่ประชาชน ณ พระที่นั่งอนันตสมาคมครับ ขอบคุณครับ ไปน้องไปต่อ
พยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับ พระบรมราชินีทรงทราบจากประสบการณ์ตรงว่าโรงพยาบาลประจำจังหวัดจันทบุรีชำรุดชำรุดทรุดโทรม จึงโปรดให้จัดหาทุนสร้างตึกผ่าตัดพระราชทานพร้อมเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยครับ พระราชทานนามว่าตึกประชาธิปก ต่อมาคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ปรับปรุงและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระบรมราชานุสรณ์ ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นชุด หล่อพระองค์เครื่องเต็มยศของจอมพลนะครับ อันนี้ก็ชุดชุดที่สองครับ หล่อพระองค์เครื่องเต็มยศนายทหารเล็กรักษาพระองค์กรมทหารราบที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ครับ อันนี้ก็ชุดที่สามนะครับ ก็ฉลองพระองค์เครื่องเต็มยศจอมพลเรือครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนพระแสงปืนเล็กยาวไรเฟิลเมาเซอร์แบบ เก้าสิบแปด ผลิตในประเทศเยอรมันนะครับ
วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องพระราชพิธีอภิเษกสมรสนะครับของ เมื่อปีสองห้าสี่หกหนึ่งนะครับผมท่านนี้ก็คือ นี่ครับเอ่อ ว่าสมเด็จ เจ้าฟ้าประชาสิบหกศักดิเดชนะครับผมกรมขุนสุโขทัยธรรมราชากับท่านหม่อมหญิงนี่ก็คือ หม่อมหญิงเจ้าหญิงนะครับหม่อมหญิงสตรีครับผม ซึ่งก็มีการ พระราชทาน เอ่อแหวนพระราชทาน สร้อยประมาณนี้นะครับแล้วก็
ครับ ในทุกชั้นที่มีที่นั่งนะครับ ก็จะมีการบันทึกภาพไว้นะครับ เป็นภาพไว้โชว์เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์ต่างๆ ในสมัยพระปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ อย่างภาพนี้ก็จะเป็นการเสด็จเยี่ยมราษฎรย่านถนนกลางจังหวัดภูเก็ตครับ ในปีพศ สองสี่เจ็ดหนึ่ง ครับ ส่วนภาพนี้ครับ พระพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงพระโปรดพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศขยายอาณาเขตใช้พระราชบัญญัติประถมศึกษาออกไปยังท้องถิ่นต่างๆ เพื่อให้ราษฎรได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงครับ ครับและภาพสุดท้ายนะครับที่เราจะนำเสนอวันนี้คือ ภาพเหตุการณ์การเปิดพิธีเปิดสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับ เรือรบหลวงครับแล่นผ่านช่องสะพานพระพุทธยอดฟ้า เนื่องในพิธีเปิดสะพาน เมื่อวันที่ หก เมษายน พศ สองสี่เจ็ดห้า ครับ
带来一丝凉爽，心情也变得舒畅。Chill，就是这样。Chill out, relax，享受着美好的时光。